อันนี้นะคะ อันนี้เป็นงาน ยกทรงนะคะ งานสวยๆนะคะ ยกทรงมือสองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อันนี้จะเป็นเกรด เอ นะคะ เป็นเกรด เอ นะคะ เราจะมัดมาเป็นมัดละสิบตัวแบบนี้นะคะ มัดละมัดละสิบตัวแบบนี้ ลูกค้าสั่งขั้นต่ำนะคะ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยตัวนะคะ จะเป็นงานอย่างนี้สวยๆ สภาพใหม่ๆเลย สวยๆมากเลยค่ะ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยตัวนะคะ ราคาทักมานะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่ๆเยอะมากเลย สามหก สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง มีคะกันไปนะคะ คะไซส์นี่ค่ะ สวยเนี่ย วาโก้ นี่ตัวนี้ อ่า วาโก้ มันจะเป็นเป็นปนแบรนด์ พวกวาโก้ไทอัม แล้วก็มีเป็นแบรนด์ของไต้หวันของเขาค่ะ เนี่ยแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ดังของไต้หวัน สวยงานอย่างเงี้ยลูกค้าจะชอบ ลูกค้าที่ไซส์ใหญ่ ชอบ มันก็มีมาปนกันนี่นะคะ สวยๆจริงๆค่ะ คือสวยสะอาดอะสวยสะอาดเอาไปขายได้เลย อันนี้มันมาคือสะอาดอย่างนี้อยู่แล้ว พี่ส้มก็จะไม่ซักให้แล้วนะคะ ลูกค้าก็ เอาไปขายได้เลย นี่สวยๆค่ะ สวยจริงๆ เอาไปทำราคาได้เลย ตัวหนึ่งเอาไปทำราคาได้ตัวเป็นร้อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ สวยๆ ใหญ่ๆ นี่ อืม เนี่ยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจทักมาเลยนะคะ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยตัวนะคะ งานเกรด เอ นะคะ ตัวนี้เป็นงานเกรด เอ สวยสะอาดจริงค่ะ ตอนนี้หายากมากเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งช่วงโควิดนี่ไม่ต้องพูดถึงสินค้ามือสอง หาเปิดยากมาก อันนี้พี่ส้มเอามา แกะเปิดขาย ถ้าใครจะสั่งสั่งได้เลยค่ะ นี่สวยๆเนี่ยนี่ วาโก้นี่ คือสวยสะอาดจริงๆค่ะ ไม่ได้โม้ค่ะ งานคืองานสวยก็คือบอกว่าสวย โอเคค่ะ